สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสร้างงานกราฟิกนะครับจากโปรแกรม PowerPoint นะครับ เป็นการสร้างไฟล์ภาพแบบ Jigsaw นะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับไม่ยากเลยนะครับแล้วเราก็จะได้ภาพสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ไปทำเป็นประกอบภาพงานนำเสนอก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปประกอบเอกสารทำปกทำอะไรก็สวยดีนะครับ มีวิธีการทำภาพลักษณะนี้ทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สร้างสไลด์เปล่าขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไปที่เครื่องมือรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับเพื่อให้วาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทีนี้นะครับผมจะกำหนดขนาดที่แน่นอนเลยนะครับก็มาที่รูปแบบนะครับตรงนี้ผมจะใช้สามคูณสามเซนนะครับ ขนาดสามคูณสามเซนเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นมาที่เส้นกรอบรูปร่างเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ เติมสีที่ต้องการได้นะครับเพื่อให้มันดูง่ายในครั้งแรกในการจัดการนะครับ จากนั้นผมจะซูมเข้ามาใกล้ๆกันละกันนะครับซูมภาพเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นนะครับวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับเราจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีเส้นกรอบนะครับไม่ต้องมีเส้นกรอบ แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมานะครับเอาวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงเอามาประกอบกันตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้วงกลมเล็กใหญ่ไปแค่ไหนเรามาปรับเอาก็ได้นะครับตรงนี้เอาสัก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ เซนก็ได้นะครับ เล็กไปไหมอ่า ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็เอาสองภาพนี้นะครับเราจะรวมให้เป็นภาพเดียวนะครับ เส้นกรอบรูปร่างวงกลมก็ไม่ต้องมีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกนะครับภาพสองภาพนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูรูปแบบ มาที่ผสานรูปร่างแล้วก็เลือกคำสั่งเชื่อมนะครับ เชื่อมให้เป็นรูปเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการ Copy รูปนี้นะครับอ่า Copy รูปนี้ตอนวางเนี่ยนะครับ ถ้าเราวางไม่กึ่งกลางนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราใช้คำสั่งทีหลังนะครับอ่าสมมติว่าผมวางไม่กลางก็แล้วกัน จากนั้นก็ Copy ออกมานะครับ Control แช่ไว้นะครับ Copy ออกมา แล้วก็หมุนนะครับตัวนี้หมุนให้วงกลมเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับอ่าเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับเข้ามาให้มันชิดนะครับ จากนั้น Copy ตัวนี้มาอีกนะครับมาไว้ฝั่งนี้นะครับหมุนเหมือนกันนะครับให้วงกลมเนี่ยมันหัน วงกลมเข้าข้างในแบบนี้เลยนะครับมันไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใช้คำสั่งจัดเอานะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ Copy มาข้างล่างนะครับ Copy มาข้างล่างไม่ตรงกันไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้คำสั่งจัดเอา จากนั้นหมุนครับให้วงกลมออกข้างนอกนะครับแบบนี้โอเคนะครับตอนนี้ผมวางเอียงๆให้ให้เห็นว่าเวลาเราจัดเดี๋ยวมันจะตรงกันเองนะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่สี่เหลี่ยมนะครับจะจัดแนวตั้งก่อนนะครับก็กดชิปแช่ไว้นะครับกดชิปแช่ไว้คลิกตัวที่หนึ่งด้านบนนะครับมาคลิกตัวที่สองด้านล่างแบบนี้นะครับ ไปที่เมนูจัดแนวนะครับแล้วก็มาที่นะครับจัดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ มันจะจัดกึ่งกลางในแนวตั้งนะครับคลิกเลยครับอ่าโอเคนะครับมันจะเลื่อนมาให้ตรงกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่สี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ มาจัดแนวนอนนะครับสองตัวนี้ กดชิปแช่ไว้ครับคลิกไปที่ด้านขวานะครับแล้วก็มาชิปกดไว้ตัวที่ด้านซ้ายนะครับเป็นการเลือกซ้ายขวา พร้อมกับตัวกลางนะครับ มาที่จัดแนวครับ ทีนี้ให้เลือกคำสั่งจัดไว้ตรงกลางนะครับอ่ามันก็จะขยับภาพตรงนี้มาอยู่ตรงกลางของสี่เหลี่ยมนะครับทั้งสองอันเลย โอเคนะครับนี่คือภาพแรกของ Jigsaw นะครับที่เราสร้างเป็นภาพต้นฉบับหรือว่าต้นแบบไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้คลุมทั้งหมดนะครับคลุมทั้งหมดแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะสร้างภาพ Jigsaw ต้นฉบับทั้งหมดสี่ภาพนะครับเราจะทำขึ้นมาสี่ภาพ ให้ทำการ Copy นะครับก็คือคัดลอกนะครับง่ายสุดก็คือ Control แช่ไว้นะครับ ลากออกมาแบบนี้นะครับภาพที่สองนะครับ ภาพที่สามอย่างนี้นะครับภาพที่สี่โอเคนะครับเราจะสร้างภาพต้นแบบทั้งหมดสี่ภาพนะครับ เริ่มจากภาพที่หนึ่งก่อนนะครับคลิกภาพนี้แล้วก็ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับจะได้ทำงานง่ายๆหน่อยโอเค ทีนี้ในภาพนี้นะครับเราจะไม่เอาภาพนี้นะครับภาพนี้เราจะลบออกครับกด delete ครับเพราะภาพนี้มันจะเป็นภาพมุมนะครับ อันที่สองที่เราไม่เอาก็คือภาพนี้นะครับลบออกครับ กด delete ทิ้งไปเลยนะครับเราก็จะเหลือแค่สองภาพนี้นะครับ จากนั้นคลิกไปที่สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็มาเลือกนะครับภาพวงกลมด้านล่างนะครับ เพื่อจะรวมให้เป็นภาพเดียวกันนะครับ จากนั้นมาที่เมนูรูปแบบครับ มาที่นะครับผสานรูปร่างแล้วก็เลือกเชื่อมนะครับ คลิกไปที่เชื่อมมันจะเชื่อมสองภาพนี้นะครับเป็นภาพเดียวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับภาพนี้นะครับทำไงนะครับกดชิปแช่ไว้แล้วคลิกไปที่ภาพนี้นะครับ มาที่ผสานรูปร่างทีนี้ลบส่วนออกลบส่วนครับมันก็จะแหว่งนะครับนี่คือภาพต้นฉบับที่หนึ่งเราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ภาพต้นฉบับภาพที่สองนะครับภาพต้นฉบับต้นที่สองนะครับ คือภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะครับด้านบนเราจะไม่ใช้นะครับเราก็คลิก delete ทิ้งครับ delete ทิ้ง จากนั้นนะครับ ภาพนี้นะครับเราจะกลับทิศทางมันนะครับมาที่การหมุน แล้วก็ให้เอาวงกลมออกข้างนอกนะครับ จากนั้นให้ย้ายนะครับตัวนี้ออกมานะครับตรงนี้นะครับออกมาข้างนอกแบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับคลิกนะครับแล้วก็หมุนให้วงกลมออกข้างนอกครับ แล้วก็ย้ายมันออกมาตรงนี้นะครับ ย้ายออกมาข้างนอกให้มันติดกับสี่เหลี่ยมพอดีแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับให้เอาวงกลมเข้าด้านในนะครับ มาที่การหมุนครับ วงกลมพลิกแนวตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมันครับย้ายเข้ามาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราไม่แน่ใจว่าสองภาพที่เราย้ายเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิก กดชิปแช่ไว้คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ มาที่จัดแนวแล้วก็มาจัดตรงกลางนะครับให้ภาพมันขยับนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการนะครับรวมภาพนี้แล้วก็ซ้ายคลิกนะครับ ขวาคลิกนะครับ เราจะเชื่อมให้เป็นภาพเดียวกันนะครับ ไปที่ประสานรูปร่างครับ แล้วก็กดเชื่อมอ่ามันก็จะเป็นภาพนี้ขึ้นมา ถ้าเราวางไม่สนิทนะครับ มันจะมีรอยแบบนี้นะครับ ให้ยกเลิกนะครับยกเลิก แล้วก็ขยับภาพนี้เข้ามานะครับให้มันชิดกับภาพสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วทำใหม่นะครับอย่าให้มันมีรอยอ่าให้มันเชื่อมสนิทแบบนี้โอเคนะครับ จากนั้นนะครับภาพนี้นะครับเราจะตัดมันให้มันแหว่ง ก็กดชิปแช่ไว้คลิกนะครับ มาที่ประสานรูปร่างนะครับ แล้วก็ลบส่วน โอเคนะครับ เราก็จะได้ภาพต้นฉบับที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพต้นฉบับภาพที่สามครับคือภาพนี้นะครับ วงกลมด้านบนเราจะไม่ใช้นะครับ คลิกแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเชื่อมภาพนี้กับภาพข้างล่างนะครับคลิกกดชิปแช่ไว้นะครับ คลิกวงกลมด้านล่าง ไปที่ประสานรูปร่างแล้วก็เชื่อมครับ จากนั้นเราจะแหว่งกลางทั้งสองอันนะครับ กดชิปแช่ไว้คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาครับ ไปที่ประสานรูปร่างครับ แล้วก็ลบส่วนครับอ่ามันก็จะแหว่งแบบนี้นะครับ อ่าได้ต้นฉบับสามภาพแล้วนะครับ ภาพที่สี่นะครับ ภาพที่สี่คือภาพนี้นะครับ เราก็จะคลิกนะครับสี่กรนะครับ กดชิป ไปเลือกด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วเชื่อมก่อนนะครับ เชื่อมสองภาพนี้ก่อนนะครับ ประสานรูปร่างแล้วก็เชื่อมแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะให้มันแหว่งซ้ายขวานะครับ กดชิปแช่ไว้คลิกซ้ายคลิกขวา ไปที่ประสานรูปร่างครับ ลบส่วน อ่าเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะซูมออกมานะครับ ตอนนี้เราจะได้ภาพ โอเคนะครับ เราจะได้ภาพต้นฉบับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือสี่ภาพนะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นนะครับความชัดเจนนะครับ เวลาเราเอาภาพมาต่อกันนะครับ ภาพแรกสีฟ้านะครับ ภาพสองเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีกันแล้วกัน เป็นสีเขียวนะครับ ภาพที่สามนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีส้มโอเคนะครับ แล้วก็ภาพที่สี่นะครับ ภาพที่สี่ จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงโอเคนะครับ ทีนี้หลักการนะครับในการเชื่อมภาพนะครับ ในที่นี้ผมจะทำภาพ Jigsaw ทั้งหมดสี่คูณสี่นะครับ ก็คือสิบหกนะครับ เป็นมีทั้งหมดสิบหกภาพนะครับ วิธีการนะครับก็คืออาจจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ภาพนี้ผมจะถือว่าเป็นภาพที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับวิธีไล่นะครับหนึ่ง สองก็เอาสองมาต่อกับหนึ่งแบบนี้นะครับเอาสองมาต่อกับหนึ่ง จากนั้นนะครับอันนี้สามนะครับก็เป็นเอาสามมาต่อกับสองอ่านี่คือ ภาพชุดแรกนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นให้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คือเอาหนึ่งมานะครับหนึ่ง สอง สามเสร็จต่อไปก็นับหนึ่งนะครับเอาเอาหนึ่งมาทางนี้ครับ Control แช่ไว้นะครับ Copy ออกมา และมาที่รูปแบบนะครับจัดการหมุนฮะ หมุนขวาเก้าสิบองศา แล้วก็ต่อ Jigsaw เข้าไปแบบนี้นะครับ ทีนี้หนึ่งเสร็จต่อไปก็สอง สองก็คือเอาสีเขียวมานะครับอ่า Copy สีเขียวมาแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนฮะ หมุนแล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ ต่อไปภาพที่สามก็ Copy สีส้มมานะครับอ่าสีส้มมา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับหมุนครับอ่าหมุนขวา แล้วก็เอาภาพมาต่อกันครับ อ่าลักษณะนี้นะครับเราจะใช้ทั้งหมดสี่นะครับพอหนึ่ง สอง สามเสร็จนะครับก็นับหนึ่งใหม่ครับก็เอาตัวนี้มาก็ได้นะครับ Copy ลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อจะมาเป็นภาพที่หนึ่งใหม่นะครับ หมุนฮะ อ่าหมุน ก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ต่อเข้าไปนะครับต่อไปเอาภาพที่สองมาครับอ่าภาพที่สองมาก็เอามาต่อแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนครับ หมุน อ่าหมุนแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวซูมเอาออกมา สองเสร็จก็สามครับก็เอาสีส้มมาครับเอาสีส้มมาแล้วหมุนครับ ต่อเข้าไปครับ ภาพที่หนึ่ง สอง สามเสร็จต่อไปก็หนึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก๊อปหนึ่งมาครับก๊อปหนึ่งมา แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนฮะ หมุนภาพที่หนึ่ง อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำภาพที่สองมาครับภาพที่สองมาหมุนนะครับ หมุนภาพที่สองก็เอามาต่อครับ Jigsaw มันจะลงตัวแบบนี้นะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สามก็คือสีส้มอ่าสีส้มมาก็หมุนครับ หมุนสีส้มนะครับเอาไปต่อแบบนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับรอบนอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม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 แบบนี้นะครับมันก็จะกลับที่เดิมนะครับ ทีนี้ตรงกลางนะครับอ่าก็ใช้ตรงนี้นะครับสีม่วงนะครับทีนี้จะเข้า ต่อ Jigsaw ตรงนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับ Copy มานะครับรูปเดิมนี่แหละนะครับ Copy มาทีนี้หมุนมันฮะ หมุนนะครับให้มันเข้าล็อกมันแบบนี้นะครับ จากนั้น Copy ภาพเดิมมานะครับสีม่วงจะอยู่ในโซนกลางนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้มันเข้าล็อกของมันนะครับแล้วก็ Copy มาตรงนี้นะครับ จับหมุนครับอ่ามันก็จะเป็น Jigsaw ทั้งหมดนะครับสี่คูณสี่ก็คือสิบหกภาพเรียบร้อยนะครับนี่คือการสร้างภาพ ต้นแบบไว้นะครับสำหรับ Jigsaw ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราได้แบบนี้แล้วนะครับอ่าเราจะ ตัดเป็น Jigsaw แบบนี้ทำยังไงอ่าเราทำต้นแบบไว้ก่อนนะครับ วิธีการนะครับมันมีเทคนิคอยู่สองแบบนะครับอ่าจะให้เห็นทีละแบบนะครับแล้วค่อยเลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งนะครับผมจะนำภาพ พื้นหลังเข้ามานะครับอขอทำเป็นสองสไลด์กันแล้วกันนะโคลนทำซ้ำสไลด์โอเคนะครับ อ่าสไลด์นี้นะครับผมจะทำแบบภาพพื้นหลังนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมภาพไปแล้วนะครับคลิกขวา จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับแล้วก็ เติมรูปภาพ แล้วก็ insert ภาพเข้ามานะครับ นำภาพเข้ามา แล้วก็ อ่ะ ผมเตรียมภาพพื้นหลังไว้แบบนี้เรียบร้อยนะครับนี่คือภาพพื้นหลังนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำ Jigsaw ทั้งหมดนะครับ ที่สร้างไว้เนี่ยครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ทั้งหมดสิบหกภาพนะครับ ทีนี้ผมอาจจะวางไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับอาจจะมีขาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยแต่ให้เห็น ทฤษฎีหรือว่าวิธีการทำก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับผมจะเอาภาพ Jigsaw ทั้งหมดที่สร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นชิ้นอิสระแบบนี้นะครับ เอามาวางไว้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะเกิด Jigsaw ขึ้นมาจากภาพพื้นหลังได้ยังไงนะครับวิธีการนะครับคลิกขวานะครับคลิกขวาขึ้นมาแล้วก็ จัดรูปแบบรูปร่างนะครับแล้วก็มาที่เติมพื้นหลังสไลด์นะตรงนี้นะครับมาที่เติมพื้นหลังสไลด์คลิกลงไปนะครับมันก็จะได้ภาพพื้นหลังสไลด์นะครับ คลิกไปที่ภาพที่สอง ก็เติมพื้นหลังสไลด์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกภาพเลยนะครับ เติมเป็นพื้นหลังสไลด์นะครับ เติมเป็นพื้นหลังสไลด์นะครับ ทุกภาพเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับก็คือ Jigsaw นะครับ มันจะเอาพื้นหลังสไลด์ที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ ขึ้นมาแสดงในตัว Jigsaw มันเองเลยนะครับ เติมพื้นหลังสไลด์นะครับเติมพื้นหลังสไลด์โอเคนะครับถ้ามองแบบนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับอ่าเราลองเลือก Jigsaw ทั้งหมดนะครับที่เราเติมเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วลองใส่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ใส่เส้นกรอบรูปร่างเข้าไปเห็นไหมครับอ่า ลองใส่เส้นกรอบรูปร่างอาจจะหนาขึ้นโอเคนะครับเนี่ยเราก็จะมองเห็นภาพเป็นภาพ Jigsaw เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราลากภาพออกไปนะครับอ่าลากภาพออกไปที่อื่นนะครับอย่างเช่นภาพนี้ลากออกมาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่เห็นมันก็จะเห็นเป็นพื้นหลังตัวนี้นะครับอ่ามันจะไม่เห็นเป็นภาพณบริเวณนี้นะครับอ่า คอนโทรล แซด นะครับเพราะฉะนั้นการแสดงภาพ Jigsaw แบบที่หนึ่งคือแบบนี้นะครับก็คือ ใส่ภาพพื้นหลังเข้ามานะครับแต่ถ้าแยกชิ้นเนี่ยมันไม่ไปด้วยนะครับภาพมันไม่ไปด้วย ทีนี้วิธีที่สองทำไงวิธีที่สองคือ ภาพนี้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับเราก็จะไปเอาภาพ ที่เราจะทำเข้ามานะครับสมมติว่าผมไปหาภาพไม่ใช้ภาพตัวเองหรอกนะครับ จะเข้าไปที่ Google กันแล้วกันนะครับมาที่ Google ไปหาภาพไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์นะครับ ค้นรูป อ่ะภาพนี้ก็ได้นะครับเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสามร้อยคูณสามร้อย คลิกขวา คัดลอกรูปภาพนะครับ กลับมาที่ PowerPoint นะครับคลิกขวาวางโอเคนะครับผมก็จะได้ภาพ ตรงนี้แล้วนะครับทีนี้ภาพต้นฉบับของเราเนี่ย ชิ้นละสามนะครับ สี่ภาพสาม สี่ สิบสองก็คือสิบสองคูณสิบสอง มาที่รูปแบบนะครับก็จะตั้งค่าสิบสองเซน คูณสิบสองเซนโอเคนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ Jigsaw ของเราแบบนี้นะครับ อ่าเท่ากันเลยนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับทำอย่างไรนะครับเราจะตัดภาพเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้นะครับมาดูเทคนิคกัน ให้นะครับนำภาพ Jigsaw นี้ไปไว้ข้างหลังพวกนี้ที่เราสร้างขึ้นมานะครับภาพนี้ ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดนะครับย้ายไปไว้ข้างหลังสุดเสร็จแล้วก็นะครับ นำมาใส่ข้างหลังภาพเหล่านี้ทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อใส่ภาพข้างหลังแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับผมจะเริ่มจากคลุมทั้งหมดแบบนี้นะครับ อ่ะอาจจะขอไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่าจะใช้พื้นที่นิดนึงนะครับ คลุมทั้งหมดตอนนี้นะครับภาพนี้ก็จะมีภาพพื้นหลังแล้วก็ภาพ Jigsaw ที่เราสร้างนะครับให้ทำการคลุมทั้งหมดแบบนี้แล้วก็ control แช่ไว้ลากออกมาหรือจะ control D อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับอ่าก็จะได้ภาพมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการนะครับ คลิกนะครับลบภาพแรกตรงนี้ทิ้งเลยนะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ delete ทิ้งนะครับ delete ทิ้ง จากนั้นนะครับให้คลิกไปที่ภาพพื้นหลังอ่าตรงนี้ให้คลิกภาพพื้นหลังนะครับ แล้วกดชิปแช่ไว้นะครับมาคลิกที่ภาพ Jigsaw ภาพแรกนะครับตรงนี้นะครับเราจะตัดเป็น Jigsaw อันแรกกดชิปแช่ไว้แล้วคลิกหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับคลิกพื้นหลังแล้วก็มาคลิกที่ Jigsaw นะครับทำทีละอันนะครับ มาที่เมนูรูปแบบตรงนี้ครับ มาที่ประสานรูปร่างนะครับแล้วก็มาที่คำสั่งตัดจุดร่วม มาที่ตัดจุดร่วมนะครับคลิกครับเราจะได้ภาพนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เตรียมไว้หนึ่งรูปนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ทำไงนะครับลบทิ้งครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้ครับ คลุมทั้งหมดนะครับ Copy ออกมานะครับ ผมจะใช้วิธีการ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากออกมาแบบนี้เลยนะครับ จะเร็วนะครับ จากนั้นผมก็จะลบภาพแรกทิ้งนะครับ แล้วก็คลิกพื้นหลัง คลิกที่พื้นหลัง กด Shift แช่ไว้ คลิก Jigsaw ตัวที่สองแบบนี้นะครับ รูปแบบครับ ประสานรูปร่าง ตัดจุดร่วมนะครับ เราก็จะได้ Jigsaw ที่สองมาแล้ว ใส่เข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ทำไง ลบทิ้งครับ จากนั้นทำไปเรื่อยๆครับ Copy ออกมานะครับ เราจะใช้ตัวนี้เราก็ลบตัวที่สอง เพื่อจะคลิกฉากหลัง แล้วก็กด Shift แช่ไว้มาคลิก Jigsaw ตัวที่สามนะครับ รูปแบบประสานรูปร่างตัดจุดร่วมครับ ได้ชิ้นที่สามมาครับ ชิ้นที่สี่ลบชิ้นพวกนี้ออกก่อน Copy มา แบบนี้เลยครับ ลบชิ้นที่สามทิ้ง คลิกที่พื้นหลัง กด Shift แช่ไว้ คลิก Jigsaw นะครับ ตัวที่สี่ รูปแบบประสานรูปร่าง ตัดจุดร่วม ได้อีกละ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ลบทิ้งครับทำไปเรื่อยๆครับ คลุมทั้งหมด Control แช่ไว้นะครับ จากนั้นเราจะใช้ภาพนี้นะครับ ลบภาพด้านบนก็ได้ คลิกนะครับ กด Shift แช่ไว้นะครับ ภาพนี้ รูปแบบประสานรูปร่างตัดจุดร่วมนะครับ นำภาพมา โอเคนะครับ ลบทิ้งครับ เลือกทั้งหมด Copy มานะครับ ไปเรื่อยๆครับ คลิกพื้นหลังก่อนนะครับ กด Shift แช่ไว้นะครับ แล้วก็ไปคลิก Jigsaw ตัวที่เราต้องการทำนะครับ ประสานรูปร่างตัดจุดร่วมนะครับ ใส่เข้าไปครับ และชิ้นสุดท้ายครับ คลิกที่พื้นหลังก่อนกดชิปแช่ไว้แล้วก็คลิกไปที่ Jigsaw ตัวสุดท้ายนะครับรูปแบบ ประสานรูปร่างตัดจุดร่วมนะครับ เราก็จะได้ Jigsaw ตัวสุดท้ายมาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้ ภาพ Jigsaw นะครับที่เรานะครับตัดเป็นชิ้นๆมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าทำให้ดูแบบรวดเร็วนะครับอาจจะเรียงสเปะสปะมันก็คือไม่ ชิดเท่าไหร่นะครับแต่ให้เห็นภาพนะครับทีนี้นะครับเมื่อตัดแบบนี้นะครับเราจะเห็นลวดลายนะครับที่ชัดขึ้นนะครับก็เลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดเสร็จนะครับก็ไปที่นะครับ เส้นกรอบรูปร่างนะครับถ้าเราใช้สีขาวนะครับเราก็ ลองเพิ่มความหนาของเส้นขึ้นมานะครับ อ่าก็จะได้เห็นภาพ Jigsaw ที่มันชัดขึ้นนะครับอ่าแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าเรานะครับดึงออกมันก็เป็นชิ้นใครชิ้นเราแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็นะครับไปจัดการในเรื่องของการทำกราฟิกแบบนี้นะครับว่า จะให้เอียงยังไงดึงออกมายังไงนะครับแบบนี้นะครับจากภาพเหล่านี้นะครับไปใส่สีพื้นหลังนะครับหรือทำอะไรออกมาให้มันน่าสนใจนะครับจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ เปลี่ยนสีนะครับเติมสีที่น่าสนใจเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้นะครับงานกราฟิกของเรานะครับที่สร้างเป็นแบบ Jigsaw นะครับก็จะมีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับเป็นงานกราฟิก ที่เราสามารถสร้างเองได้นะครับจากโปรแกรม PowerPoint นะครับ นี่คือลักษณะงาน Jigsaw นะครับซึ่งจะมีทั้งแบบใช้ Jigsaw แบบภาพพื้นหลังนะครับแล้วก็ Jigsaw แบบเราสามารถที่จะตัดเป็นชิ้นๆนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกทำกันแล้วก็เอาผลงานมาโชว์กันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ